บัด นี้ ฉันจักเทศนาให้ ฉลองใจพวกท่านก่อนเด้อพวกเจ้าภาพจัดงานมาทำท่านเตือนนี้ฟังท่อนสิก้าวพ้น อย่าได้ทุกโศกห่อนเด้อท่านสาธาทานมาจัดงานทำบุญในทรงคุณสนองอยู่ ให้บุญชูกะโยมเจ้าฝูงศรัทธาให้สุขยิ่งทั้งโยมหญิงชายใหญ่น้อยบุญคำมาทรงน้ำขอให้บุญเลิศล้ำน้ำทรงสาธาโยมสมกับคำพรฉันได้ว่ามาสิเมื่อเจียง ได้ฟังเสียงข่าวนี้สุขีเด้อทานพวกทำบุญจัดงานสละทานบาทเบี้ยเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เด้อ ทุกท่านอันที่มาร่วมโมทนา ขอให้พากันสุขคู่สุขคนจนสิ้น ผู้มากินมาสร้างปางบุญให้หนุนทรงอานิสงส์ทรงให้กะโยมได้ขันดังหมาย ยามเมื่อโยกยากใหญ่ไปหนแห่งทางใดก็ให้โยมเป็นไปดังพรทะเลงตาล มาจินทานเขานี้สวัสดีทุกเทียาได้มีเหตุลายไพ่ของคันคุณม่วง ให้มีเสียงประกาศก้องไปทั่วธรณีมีหมู่คนชมเชยว่าดีเจ้าทั้งข่าย โยมทั้งหลายทำสร้างเส้นทางทุกทานสลากการทุกด้านมาท่านสร้างอาส่วนบุญ ไปนาพ้นในถึงที่เกษมสารด้วยผลท่านกองบุญในทรงคุณกโยมเจ้า พากันท่านเสบียงเขาแพ้พันและป่าพรท่านนั้นใดกายาอ่อนในพรไทยทรงน้ำ ขอให้บุญเอิดลำน้ำทรงสาธาโยมสมที่พากันมาแต่งบุญละข้าวนี้ ให้มีบุญนำอยู่สู่สนองสักจองให้โยมเถิง แห่งงองวิมานกว้างกระดังใหม่ ปราศจากสิ่งชั่วร้ายฝูงหมู่ปัญญามารโยมมาท่านแนวใดให้แม่ละบุญคุณข้าม โยมฟังธรรมฟังแหลกกระแสธรรมให้บุญลำโยมฟังเทศฟังธรรมให้บุญน้ำทรงเจ้านำเข้าสู่วิมาน นะสาธุเด้อด้วยผลทานเงินแก้วแนวใดโคสุยางทานสตางบาทเบียเมื่อฝ่ายหงเฮือง ท่านสะเพียงท่านเข้าท่านปัจจัยทุกทาก็ให้โยมศรัทธาจงเจริญก้าวหน้าปัญญาลำเลื่อนไหล ทุกสิ่งใดเสวยอยู่แต่ความสุขทุกจะมีมาผ่านตลอดการพ้องเท่า จนกว่าชีวิตเจ้าของกะโยมโลดสัวพร้อมกันทั้งครอบครัว นะฝูงกะโยมพี่น้องให้ยืนมันขันหมื่นปี ยามเมื่อจากโลกนี้ถึงที่วิมานเมในถึงแดนวิมานทองของกตาถึงฟ้า การโยมมาข้าวนี้บุญมีทุกฝ่ายทั้งโยมชายใหญ่น้อยบุญอยู่ซอยสู นะ ขอให้บุญจงอยู่สู่ทานสาธาทานมาในงานกองบุญส่วนทามตามบ้านไผมาทานวันนี้ยินดีมาฟังเทศก็ให้วิเศษล้นไปพ้นละบวงกาม ให้โยมข้ามแก่งน้ำโบกะเองสงสารด้วยพ้นศีลพ้นทานที่ทานเมื่อเมืองฟ้า เจ้าท่านของหรือท่านผ่าแพ้พันทุกอย่างบริขารต่างๆที่โยมใจมาดมงประสงค์ให้กันต่อส่ง พร้อมทั้งหมู่เป็นองค์เป็นใหญ่เจ้าในงานชักชวนกันมาทานในเสื่อนบานเมือดบาน แม้สิท่านของหน่อยมีราคานิดหน่อยท่านแต่เล็กของหน่อยหน่อยให้บุญนั้นขันใหญ่หลาย เจ้าท่านไม่ท่านฝ่ายแพ้ลายผ่านจะลงท่านจีวรท่านจะบง เจ้าท่านแพ้ท่านผากาสาเรทุกท่าท่านเข้าป่าและน้ำตามแท้ขันแต่มี นะท่านสิ่งของโลกนี้ของที่เป็นธรรมขอให้นำฟงโยมดวงเมื่อเมืองกวงโยมตั้งปวงท่านแล้ว ให้บุญน้ำจากจองเป็นสะพานของน้องพาขึ้นโสวิมัน เป็นสะพานคอยกามสมุทโธทั้งสี่ขอให้โยมไปดีอย่ามีเหตุลายไปให้อยู่เย็นขอเลือเกียนอย่ามาไก่ไพ่เลือเวนอย่ามา พาโอ้ยขอให้โยมสุขทวนนาสัทธาเจ้าผู้แต่งบุญละไปนาพ้นในโชคใหญ่เด้อโยมให้ฟันดีมีชัยถือหวยให้รวยได้ต้องการได้สมแมกมโนมาทุกฝ่ายแม่นโยมไปค้าขายหรือสิทำการสร้างทางหัวกันในสวน เฮ็ดอันใดได้แต่ล้วนสัพพสิ่งสมใจหาเด้อโยมทำอันใดให้มีรวยอวยอันใดให้ดีได้ไปทางใดให้มีหน้ามีเงินตราใช้จ่ายสิทำหน้าค้าขายหรือเป็นนายรับใช้ไทยบ้านในซึนบานละมีความสุขทุกด้านเด้อทานสาธาโยมคอยสมพรใจกล่าวมากันเด้อเจ้า เอาละสาธาเจ้ามาทำทานทุกทานขอให้โชคให้มาการทำทานมือนี้กุศลได้ แม่ละสาวันนั้นละนาสาธาโย นอม